สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะ วันนี้กลับมาพบกับเอมมี่อีกแล้วในเกมที่มีชื่อว่า Obby ที่สามารถขยับบล็อกได้นั่นเองเอาล่ะ เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยเขากำลังกำลังให้เราขยับบล็อกเองแบบนี้อืมเป็น obby ที่แสนง่ายดายมากๆเลยนะทุกคน ตรงนี้เราจะต้องขยับบล็อกไปข้างหน้าอ๋อนี่ไงเราจะได้เดินได้นะทุกคนสุดยอดไปเลย แค่นี้ obby ของเราก็ง่ายขึ้นเป็นสิบเท่าเลยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระเด็นแต่ว่าต้องระวังด้วยนะไม่งั้นเราอาจจะตกไปก็ได้ ถ้าเราขยับบล็อกผิดแค่นิดเดียว ตรงนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเขียนไว้ว่าบล็อกสีแดงที่เรืองแสงแบบเนี้ยห้ามขยับเพราะว่ามันขยับไม่ได้นะเราต้องกระโดดเอาเอง ตรงนี้ต้องขยับมาตรงนี้อีกนิดนึงอึ๊บชึบเรียบร้อย แล้วก็ขยับมาตรงนี้นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราต้องขยับบล็อกตรงนี้ขึ้นไปฮึบแล้วก็เอาขึ้นอืมเดี๋ยวมันลอยได้ทุกคนบล็อกลอยได้ชุบชุบชุบแล้วก็ขึ้นมาอีกนิดนึงเรียบร้อยฮึบโดดไปค่อยๆโดดไปนะทุกคนไม่งั้นเราจะตกไปก็ได้โอเคมาถึงแล้ว ตรงนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องเอาบล็อกตรงเนี้ยมาต่อกันนะเออเออเออแย่แล้วทุกคนเอมมี่หล่นเพราะว่าเดินไม่ดี ถึงแม้ว่าเราจะขยับบล็อกได้แต่ว่าเราก็ไม่สามารถขยายให้มันเดินง่ายขึ้นได้นะทุกคนโอเค ตรงนี้ต้องขยับมาตรงนี้ฟึบเรียบร้อยชุบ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 มาแล้วถึงแล้วทุกคนโอเค ตรงนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องเอาแผ่นสีแดงตรงนี้ขึ้นเพื่อให้เราเดินได้นะ เดี๋ยวไหนบอกว่าแผ่นสีแดงขยับไม่ได้ มันขยับได้เฉยเลย ตรงนี้ต้องต่อบันไดให้เราปีนขึ้นไป แบบนี้อึ๊บแล้วก็ต่อให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วปีนขึ้นไปได้เลย สบายมากเลย obby แบบนี้ฮึบน่าจะเล่นแป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็จบแล้วล่ะอึ๊บตรงนี้ต้องทำยังไงเนี่ยเราจะต้องอึ๊บนี่ขยับไปทางขวา ซ้ายอีกนิดนึง แล้วก็เดินไปค่อยๆค่อยๆชึบชึบชึบนี่ถึงแล้วโอเคทุกคนง่ายมากเลยนะ ตรงนี้หายหรือเปล่าดูเหมือนว่ามันจะไม่หายนะไปเลยเป็นทางสายรุ้งนะโอ้โหลายตามากๆสีสันแสบตาเหลือเกินโอเคถึงแล้ว ตรงนี้เราจะต้องค่อยๆกระโดดไว้นะทุกคนมันมันขยับได้หรือเปล่ามันอ๋อมันสามารถเอาแผ่นออกมาได้อย่างนี้ทำให้เรากระโดดได้ง่ายขึ้นนะทุกคนฮึบชุบนี้ถึงแล้วโอเคต่อไปอันนี้ต้องทำไงเนี่ยอ๋อต้องเอาแผ่นมาต่อแบบนี้ชุบชุบแล้วก็กระโดดไปแบบนี้อึบเรียบร้อยถึงแล้วง่ายดายมาก ตรงนี้เราจะต้องอืมเดี๋ยวเกือบไปเกือบไปโอเคไปได้เลยฮึบแล้วก็กดยุบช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 ุบเรียบร้อย ตรงนี้แผ่นจะต้องยืดยาวแบบนี้อึบชุบชุบโอเคมาถึงแล้วนะทุกคนนี่โอ้โห obby อีกยาวไกลสูงมากๆเลย แล้วก็ขยายฮึบฮึบเรียบร้อย ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นแผ่นสายรุ้งนะไม่หายโอเคฮึบชุบมันจะมีบางด่านนะที่ขยับไม่ได้ เราก็เลยต้องขยับเองนะทุกคนแบบว่ากระโดดเองไงชุบชุบแล้วก็เอาแผ่นมาวางไว้ตรงนี้ต่อๆกันให้มันกระโดดง่ายขึ้นแล้วก็ชึบแล้วก็โดดไป ตรงนี้เอาแผ่นมาต่อฮึบชึบเรียบร้อยถึงแล้วเย่ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะต้องเอาแผ่นตรงนี้มาต่ออ่ะฟึบชึบ แล้วก็ตกแล้วนี่อึบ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 ค่อยๆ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 นะทุกคนเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก่อนนะเอมมี่คิดว่าเอมมี่มีวิธีอย่างหนึ่งนะทุกคน อย่างแรกก็คือเราจะต้องเอาแผ่นสีดำตรงเนี้ยไปไว้ตรงนู้นเพื่อให้มันง่ายขึ้นแต่ว่าเราจะต้องค่อยๆโดดไปก่อนแบบนี้ แล้วก็ขยับทีเดียวอึบชึบชึบชึบเรียบร้อยเป็นไงสุดยอดเลย เอาละตรงนี้แผ่นสีชมพูต้องให้มันสูงขึ้น ชุบ แล้วก็สูงขึ้นนี่ขึ้นลิฟต์นะทุกคนจึบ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 ถึงแล้ว โอเค save ตรงนี้เป็นแผ่นสีม่วงจะต้องขยับให้มันมาตรงกลาง ไม่ใช่ตรงกลาง ตรงริมๆหน่อยเพื่อเราจะได้เดินได้ง่ายขึ้นนะทุกคน โอเค เรามาถึงแล้ว ตรงนี้เป็นลูกบอลสีแดง แล้วก็สีส้ม สีเหลือง เขียว ฟ้า ม่วง โอเคถึงแล้ว ตรงนี้เป็นแผ่นที่เราจะต้องไม่สามารถยืดยาวได้ เราจะต้องแบบว่าค่อยๆกระดึ๊บไปแบบนี้ให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็ค่อยกระโดด อันนี้ยากอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่มีสมาธิในการกระโดดมันก็ยากมากๆเลย อึ๊บ เรียบร้อย เราถึงแล้ว โอเค ตรงนี้แผ่นอะไรเนี่ย แผ่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อึ๊บ นี่ต้องค่อยๆกระโดด เอาแผ่นนี้มาตรงนี้ แล้วก็เอาแผ่นนี้มาตรงนี้ ฮึบ ชึบ ชึบ ถึงแล้ว ตรงนี้เป็นบันไดเราจะต้องแบบว่าเกาะปีนขึ้นไป ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยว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 ก่อนนะ ขยับเร็วไม่ได้ ไม่งั้นเราจะตกไปอย่างนี้นะทุกคน เอาใหม่ เอาล่ะ เราจะต้องขยับบันไดให้ดีนะ ตรงนี้เอาลงมาก่อน แล้วก็กระโดดขึ้นไป ฮึบ โอเค แล้วก็เอาบันไดตรงนั้นขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึงนะทุกคน นี่ ในที่สุดเราก็ผ่านมาได้มาก มันก็นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ด่านเมื่อกี้ เอมี่ตกไปหลายรอบมากเลย ตรงนี้ต้องเอามาตรงนี้ ชุบ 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 แล้วก็ตรงนี้เอามาต่อไว้ตรงกลางให้เราเดินได้สบายๆ โอเค ใกล้ถึงแล้ว เอมมี่หวังว่ามันจะใกล้ถึงด่านสิ้นสุดแล้วนะ โอเค ผ่านแล้วทุกคน โอ้โห ยากมากเลย เดี๋ยวนะ มันมีทั้งหมด แปดสิบ stage ด้วยกัน ตอนนี้เราเพิ่งมาถึงแค่ สามสิบห้า เองเหรอ โอ้ เดี๋ยวนะทุกคน เอมมี่สังเกตเห็นตรงนี้ เคลมเรียบร้อย ได้อะไรมา เดี๋ยว นี่มันพรมสายรุ้งไม่ใช่เหรอทุกคน โอ้โห เรามีตัวช่วยที่ยิ่งใหญ่แล้ว โอ้โห ทุกคน เราจะไปไหนก็ได้เนี่ยตอนเนี้ย โอ้ย สุดยอดไปเลย ในที่สุดเราก็มีตัวช่วยที่จะทำให้เราข้ามผ่านด่านได้ นี่ว่าแต่เราสามารถ save ข้ามด่านได้หรือเปล่า ไม่น่าได้นะทุกคน เราจะต้อง save ไปทีละด่านอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ง่ายมากๆเลยนะ ถ้าแค่มีพรมตัวนี้เราก็ง่ายมากๆเลย ชึบ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ save ไปเรื่อยๆแบบนี้ วืบ ชึบ แล้วก็ save ไปอย่างนี้นะทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย แค่มีพรมอันเดียวนี่คือสุดยอด เมื่อกี้เอมมี่สังเกตเห็นด่านที่มันเป็นสายรุ้งนะทุกคน เราจะแวะมาเยี่ยมเยียนหน่อย นี่เป็นสายรุ้งอย่างนี้เลย ถ้าเรายิ่งเอาพรมเข้ามาตรงนี้ด้วยเนี่ย มันก็จะยิ่งลายตาเข้าไปใหญ่เลยทุกคน โอเค ไปเลย ชึบ save ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนเพื่อ save วืบนี่ ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน นี่ ตอนนี้เรามาถึง stage ที่ ห หกสิบสี่ กันแล้วนะ save ปึ๊บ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 นี่เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นสายลุงนี่ขอเดินหน่อยก็แล้วกัน ชุบ ชุบชุบนี่เดินไปได้เลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราตกเดี๋ยวตกเราตกเออนี่โชคดีที่เรามีพรมนะไม่งั้นคงตกไปแล้วแน่ๆเลยปึ๊บนี่ขึ้นมาแล้วแล้วก็ save ชุบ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 เอโอเคทุกคนเอมมี่คิดว่าอีกสักประมาณหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบยี่สิบกว่า stage นะทุกคนเราใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้เหลือสิบ stage แล้วอึบชุบอีกนิดเดียวเราใกล้จะถึงใกล้จะถึงแล้วนะทุกคนนี่ตอนนี้เรามาถึง stage ที่เจ็ดสิบห้ากันแล้วนะทุกคนโอ้โห มันง่ายมากเลยเจ็ดสิบหกต้อง save ตรงนี้นี่เราก็แค่ต้อง save ไปทีละด่านเท่านั้นเองนะทุกคนตรงนี้เราก็ save นี่แล้วก็ save ตรงนี้เดี๋ยวข้าม save ได้ไหมข้าม save ไม่ได้นะทุกคนถ้าเราข้าม save เนี่ยมันก็จะไม่ save ให้เรานะตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นปากของคุณนูบเอาล่ะเราจะปีนขึ้นไปบนตัวของคุณนูบแล้วก็สไลด์ลงมานะฮึบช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 ึบปีนขึ้นไปแล้วเดี๋ยวทำไมทำไมมันโบเบขนาดนี้แล้วก็สไลด์ลงไปเลยอืออืมถึงแล้วทุกคนง่ายมากเลยนะ obby นี้โอ้โห สุดยอดไปเลยกว่าเราจะมาถึงได้นี่นานมากๆถ้าเราไม่มีคนช่วยเนี่ยเราเราคงแบบว่าใช้เวลานานกว่านี้นะโอ้โห ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้มีม็อบให้เราเล่นด้วยโอเคสำหรับวันนี้เอมมี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะบุยบุย